วันนี้เจอกับโอ้โหหกห้าศูนย์นะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ อ่าบิ๊กวิงฮอนด้านะครับ กาญจนบุรีนะครับ สี่แยกแก่งเซียนนะครับ เป็นรถอ่าล็อตแรกนะครับ ส่งตรงมา เออ อ่าสวัสดีครับ <laughs> พา มาแล้วมาแล้ว นี่ครับน้องชายครับผม วันนี้ มาจองรถ นะครับ ไม่รู้ว่าตั้งแต่หกเดือนที่ผ่านมาผมรู้สึกคันนี้คันที่ห้าแล้วล่ะ ขอบคุณครับ น้องในกลุ่มทั้งนั้นเลย ครับผม อืม ทางเข้ายากหน่อยนะ